ผมตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำคงคา แม่น้ำคงคาที่เมืองพาราณสีนี้ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพระศิวะองค์เทพแห่งศาสนาฮินดู เมืองพาราณสีแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่อยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลหากว่านับจากอดีตจนปัจจุบันแล้วก็มีอายุประมาณ 4,000 ปีครับเมืองนี้ถือได้เป็นเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูครับเพราะว่าเป็นสถานที่ของพระศิวะนั่นเองความสำคัญอีกประการหนึ่งของเมืองพาราณสีก็คือการที่มีแม่น้ำคงคานั้นไหลผ่าน จุดของแม่น้ำคงคาที่เมืองพาราณสีนั้นจะแตกต่างจากจุดอื่นครับเป็นเพราะว่าแม่น้ำคงคาณจุดนี้จะไหลจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือในขณะที่ที่อื่นนั้นจะไหลจากทิศเหนือไปยังทิศใต้สำหรับแม่น้ำคงคาแล้วนะครับถ้ามองในเชิงของภูมิศาสตร์แล้วเราก็จะมีความยาวทั้งสิ้น 2,480 กิโลเมตรแม่น้ำนี้จะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ภูเขาหิมาลัยจากนั้นก็จะไหลลงมาผ่านส่วนต่างๆของประเทศอินเดียแต่ถ้าหากว่ามองผ่านคติของอินเดียแล้วเนี่ยแม่น้ำนี้จะมีจุดกำเนิดที่วิมานไกรลาศบนสวงสวรรค์จากนั้นก็จะไหลผ่านมุ่นมวยของพระศิวะก่อนที่จะไหลลงมาสู่โลกมนุษย์แห่งนี้นั่นเองครับ
अभयप्रदा मणिगणैर् नानाविधैर्।
เป็นที่น่าสังเกตประการหนึ่งนะครับว่าริมสองฝั่งของแม่น้ำคงคานั้นมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องโรงแรมและกิจกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคงคาในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งตะวันออกนั้นก็แทบจะไม่มีอะไรเลยสาเหตุนั้นเป็นเพราะความเชื่อของชาวฮินดูครับเขามองว่าฝั่งตะวันตกนั้นถือว่าเป็นฝั่งสวรรค์ในขณะที่ฝั่งตะวันออกนั้นถือว่าเป็นฝั่งนรกครับที่ถือว่าเป็นฝั่งสวรรค์เพราะว่าเวลาที่พระอาทิตย์นั้นขึ้นในยามเช้าในฝั่งตะวันออกนั้นแสงอาทิตย์จะสาดส่องจากตะวันออกไปสู่ตะวันตกดังนั้นฝั่งตะวันตกก็จะเป็นฝั่งที่ได้รับแสงอาทิตย์ก่อนดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นฝั่งสวรรค์นั่นเองครับ
भक्ताभीष्ट फलप्रदा पङ्कजशङ्खपद्मनिधिर्युक्ता।
เมืองพาราณสีนะครับจะเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งครับก็คือเมืองแห่งแสงสว่างเพราะตลอดเวลา 4,000 ปีของเมืองนี้ก็จะพบว่ามีการเผาศพกันอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมคงสังเกตนะครับว่าเราคงจะถ่ายใกล้ไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าณจุดนั้นเนี่ยคือจุดที่มีการเผาศพตรงเชิงตะกอนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทำครับนอกเหนือไปจากจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าคนแถบแม่น้ำคงคาแล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่ออาบน้ำครับคนอินเดียเขาก็จะมีการอาบน้ำที่นี่เพื่อเป็นการชำระบาปเนี่ย2 ครั้งด้วยกันก็คือในยามเช้าสำหรับบาปที่เราได้ทำในตอนกลางคืนอีกช่วงหนึ่งก็คือในตอนเย็นนะครับสำหรับบาปที่เราได้ทำในเวลากลางวันเขาเชื่อครับว่าการล้างบาปที่แม่น้ำคงคานี้จะทำให้พวกเขานั้นมีความบริสุทธิ์และสามารถที่จะตัดกรรมได้ครับ พระอาจารย์ครับชาวฮินดูเขานิยมกันมาลอยบาปกันที่นี่เพื่อเป็นการตัดกรรมเนี่ยครับอาจารย์คติฮินดูกับคติพุทธเนี่ยในเรื่องของการตัดกรรมมีความเหมือนต่างกันยังไงครับ
เรื่องการตัดกรรมนี่ทางพุทธถือไปทางหนึ่ง ทางฮินดูหรือทางพราหมณ์นี้ถือไปทางหนึ่งทางพราหมณ์นี้ก็ถือว่าการลอยบาปนี้สามารถทำได้ด้วยการลงอาบน้ำในแม่น้ำคงคาฉะนั้นคุณโยมลองมองไปสิคุณโยมจะเห็นนะเห็นไหมเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงวัยฉะนั้นเราก็จะเห็นชัดทีเดียวนะที่อาบอยู่นี่ไม่ใช่แค่อาบกายนะ
ครับ
เขากะอาบไปให้ถึงใจเลยทีเดียว
อืม
ถ้าในแต่ละวันเนี้ยได้มา อาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์คือแม่น้ำคงคาแห่งนี้นะ บาปก็จะถูกลอยไปกับกระแสน้ำเจริญพรโดยวิธีนี้เขาก็เชื่อว่าหลังจาก
ครับนั่นเป็นฮินดูครับ
ขึ้นฝั่งไปแล้วเขาก็มีความบริสุทธิ์กลายเป็นคนใหม่ที่บริสุทธิ์จากบาปทั้งปวงแต่ในทางพุทธของเรานี้พระพุทธเจ้าท่านจะพูดไว้ชัด
ครับ
ว่าเราสามารถลอยบาปได้ด้วยการลอยกายลอยวาจาและลอยใจของเราในแม่น้ำคือศีลสมาธิปัญญากล่าวคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนเลว ทำกรรมไม่ดีเอาไว้ เราก็มาทำตัวเสียใหม่ด้วยการปฏิบัติตามศีลคือมีชีวิตที่อยู่ในกรอบในเกณฑ์ของศีลธรรม สมาธิก็คือฝึกใจให้ประเสริฐเลิศล้ำแล้วก็ปัญญาดำรงชีวิตอยู่ด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญา กายของเราวาจาของเราใจของเราได้รับการซักฟอกด้วยน้ำคือธรรมะแล้วก็จะเป็นกายวาจาใจที่สะอาด เป็นการชำระบาปที่แท้จริง
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าพุทธศาสนาเนี่ยเราเชื่อในเรื่องของ กรรมว่าไม่มีวิธีใดในการตัดกรรมได้ดีไปกว่าพฤติกรรมของเราใช่ไหมครับอาจารย์
พูดง่ายๆว่าตัดกรรมก็คือตัดพฤติกรรม ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาเมื่อกี้อาตมาเห็นท่าที่นี่ก็เรียกว่าท่าปยาคะ ท่านี้เนี่ยเคยมีชื่อเสียงอยู่ในพระไตรปิฎก เมื่อเช้าตรู่ของวันหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จมาที่นี่แล้วก็เห็นพราหมณ์คนหนึ่งกำลังลงอาบน้ำดำเกล้าในแม่น้ำคงคา พระองค์ก็เสด็จมาตรัสถามว่าพราหมณ์เธอกำลังทำอะไรพราหมณ์ก็บอกว่ากำลังลอยบาปทำไมเธอกำลังลอยบาปล่ะก็หม่อมฉันเชื่อว่าการลอยบาปเนี่ยด้วยการลงอาบในแม่น้ำคงคานี้จะทำให้หม่อมฉันเป็นคนที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจากบาปได้พระองค์ก็เลยตรัสวรรคทองเลยนะพระองค์ตรัสว่า พราหมณ์ถ้าการลงไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา จะทำให้เธอเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว เธอสู้กุ้งหอยปูปลาซึ่งอยู่ในแม่น้ำคงคาไม่ได้หรอกนะเพราะเขาไม่เพียงแต่มาลอยบาปแต่เขาอยู่ในแม่น้ำทั้งคืนทั้งวัน พราหมณ์ได้ยินอย่างนี้ก็ขอฟังธรรมพระพุทธองค์ก็เลยสอนวิธีลอยบาปแบบพุทธ กล่าวคือให้มาลอยตัวเองในศีลในสมาธิในปัญญา
ในเรื่องของกรรมเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังบ้างสิ่งเหล่านี้ถ้าในแนวคติพุทธเนี่ยเหมือนกับเป็นการแทรกแซงกฎแห่งกรรมไหมครับ
คือถ้าพูดในเชิงพุทธเนี่ย ถ้าเครื่องรางของขลังก็ดี วัตถุมงคลก็ดีสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทันตาเห็นแสดงว่า กฎแห่งกรรมหรือพลังกรรมเป็นพลังที่ไม่มีผลในทางปฏิบัติ หลักกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นกฎธรรมชาติก็จะถูกแทรกแซงโดยกฎของเครื่องรางของขลัง ซึ่งก็เท่ากับว่า ทฤษฎีนี้นะทฤษฎีของขลังนั้นก็เป็นล้มทฤษฎีกฎแห่งกรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลยพระองค์เคยตรัสเอาไว้ชัดเจนมาก พระองค์บอกว่าถ้าคุณโยนหินลงไปในแม่น้ำ แล้วอธิษฐานให้ก้อนหินนั้นลอย จ้างให้หินก็ไม่ลอย ถ้าคุณก่อไฟบนบกแล้วอธิษฐานให้ควันไฟนั้น ระเหยหายลงไปในดินจ้างให้ควันไฟก็ไม่สามารถระเหยหายลงไปในดินธรรมชาติของควันไฟก็จะลอยขึ้นสู่นภาอากาศเช่นเดียวกัน ธรรมชาติของกฎแห่งกรรม เมื่อคุณทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของคุณนะ คุณก็จะต้องเรียนรู้วิธีที่จะตัดกรรมให้ถูกต้อง คุณไม่สามารถมาตัดกรรมด้วยการอธิษฐาน ด้วยการบนบานต่อเทพเจ้าว่าข้าพเจ้าทำเลวมาทำชั่วมาขอให้ท่านจงมารับเอาบาปของข้าพเจ้าไปทีเถิดนั่นเป็นสิ่งที่ผิดกฎธรรมชาติอย่างยิ่งพระองค์ให้เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติเท่านั้นเอง ฉะนั้นคุณอย่าทำอะไรสวนกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมก็คือกฎธรรมชาติ ถ้าคุณหวังผลที่ดีคุณก็ต้องสร้างเหตุที่ดีหลักง่ายๆก็มีแค่นี้
ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้เขาจะมีมรณะโฮเทลแสดงว่าชาวฮินดูเองเนี่ยเขามีวิธีการเตรียมการก่อนที่จะตายเนี่ยด้วยวิธีที่แตกต่างหรือว่าเหมือนกันกับชาวพุทธยังไงครับอาจารย์
อันนี้ต้องบอกว่าต่างกันสุดขั้วเลย
ครับ
คือชาวฮินดูนี้เขาเชื่อมั่นอย่างนี้ว่า ถ้าคุณ สูงอายุแล้ว หรือเริ่มชราภาพ ร่างกายเสื่อมสภาพมาโดยลำดับเขาก็จะเตรียมตัวตาย คุณอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าคุณมีเงินนะ เขาจะหาวิธีมาเช่าโรงแรมอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคาที่เราเห็นฉะนั้นคุณโยมมองไปคุณจะเห็นว่าตึกรามบ้านช่องเหล่านี้นะนี่คือมรณะโฮเทลหรือเป็นโรงแรมสำหรับเตรียมตัวตายแบบฮินดูจนกระทั่งว่าเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาก็ตายลงที่นี่ตายลงปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกองฌาปนกิจสถานที่นี่แหละนะเข้าไปรับศพลงมาทำพิธีตามศาสนาฮินดูนั่นก็คือเผาเขาจะซื้อฟืนล่วงหน้าจองเมรุล่วงหน้าแล้วก็เผาเสร็จแล้วซากศพที่เหลือก็เกลี่ยลงทิ้งในแม่น้ำคงคา
ครับ
ทำได้แค่นี้ถือว่าเป็นการตายที่สมบูรณ์แบบแล้วทางพุทธของเรามีวิธีเตรียมตัวตาย2แบบ 1. การเตรียมตัวตายในระดับศีลธรรม
ครับ
คือดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดด้วยความไม่ประมาท เหมือนกับที่พระพุทธองค์เคยตรัสพุทธสุภาษิตเอาไว้นะว่า อัจเชวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว แปลว่าควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าความตายอาจจะมาถึงในวันพรุ่งนี้คือดำเนินชีวิตเสมือนหนึ่งว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ
ครับดำเนินด้วยความไม่ประมาทในแต่ละขั้นแต่ละตอน
ถ้า เจริญพรถ้าคุณคิดอย่างนี้นะคุณจะไม่ประมาทเลยความดีใดที่ยังไม่ได้ทำเราจะรีบทำภารกิจใดที่ยังค้างๆเราจะรีบสะสางพอเราไม่ประมาทเท่านั้นกิจกรรมเชิงคุณภาพในชีวิตจะเกิดขึ้นทันทีเลยนอกจากนั้นแล้วชาวพุทธยังมีการเตรียมตัวตายอีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบปรมัตถธรรม
ครับ
เมื่อกี้นี้แบบศีลธรรมคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
ทีนี้แบบปรมัตถธรรมก็คือเราต้องปฏิบัติธรรม จนกระทั่งว่าสามารถทำลายความยึดติดถือมั่นในตัวกูได้ เห็นว่าชีวิตนี้เหลือแต่ความว่าง ไม่มีตัวกูของกูไม่มีตัวฉันของฉัน ให้กิเลสตายเสียก่อนที่จะได้ตายจริงๆเรียกว่าตายเสียก่อนตายแล้วจากนั้นค่อยตายจริงๆเข้าลงไป ถ้ามาถึงตรงนั้นปุ๊บก็จะมีแต่ความตายโดยที่ไม่มีคนตายนี่เป็นการวิธีเตรียมตัวตายแบบพุทธที่ลึกซึ้งมาก
เหมือนกับให้กิเลสได้ตายไปก่อน
เจริญพร
ส่วนกายของเรานั้นตายทีหลัง
เจริญพรและทีนี้มันก็มีแต่ร่างกายเท่านั้นที่ตายไม่มีตัวเราที่ตายในเมื่อไม่มีตัวเราที่ตายก็ไม่มีใครที่ไปเกิดการเวียนว่ายตายเกิดก็จบสิ้นแล้วการยุติของการเวียนว่ายตายเกิดหมายถึงการสิ้นสุดลงของกิเลสหรือหมายถึงการสิ้นสุดลงของความรู้สึกยึดติดถือมั่นในตัวฉันของฉันเห็นไหมว่ามันง่ายนิดเดียวมันไม่ต้องรอเป็นแสนเป็นล้านชาติภพแค่เราถอนความยึดติดถือมั่นในตัวฉันของฉันลงได้นะวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดในหัวใจของเราก็จบสิ้น เพราะในเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีตัวฉันนะตัวฉันที่ไหนจะตาย ก็ไม่มีใครตาย
เพราะมันจากไปแล้ว
ในเมื่อเลินพรในเมื่อไม่มีใครตาย ภพหน้ามันจะมีมาแต่ไหนล่ะ ก็มีแต่ความเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติอันเป็นธรรมดาของรูปร่างสังขารเท่านั้นเองนี่คือการเตรียมตัวตายแบบพุทธ
พระอาจารย์ครับถ้าผมลองสังเกตดูเนี่ยนะครับชาวฮินดูที่เขามาทำพิธีลอยบาปกันที่นี่ดูไปแล้วถ้าเกิดมองในแง่ของชนชั้นเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านร้านถิ่นธรรมดาแต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเรามองชาวพุทธปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่หันมาเลื่อมใสศรัทธาพุทธศาสนาและก็ศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีฐานะเริ่มต้นมีฐานะนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาค่อนข้างจะสูงพระอาจารย์มองแนวโน้มทิศทางตรงนี้ยังไงครับ
อาตมาคิดอย่างนี้ว่า เมืองไทยในเวลานี้เนี่ยแนวโน้มพุทธศาสนา กำลังบูม กำลังเติบโตกำลังขยายตัวมากในหมู่ชนชั้นกลาง
ครับ
จนไปถึงชนชั้นสูง ซึ่งตรงนี้เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆนะคุณยมนะ แต่ขณะเดียวกันก็มีกระแสหนึ่งก็คือกระแสที่ กำลังมุ่งไปสู่เปลือกของศาสนาเช่นนำเข้าเทพ
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะเห็นกลุ่มหนึ่งในเมืองไทยนะว่ามุ่งไปหาเทพ เทพต่างๆในอินเดียเวลานี้เนี่ยนะ ได้ขอวีซ่าเข้าไปทำงานในประเทศไทยในเมืองไทยนี้เต็มไปด้วยเทพ ทีนี้ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งสนใจพุทธศาสนาในเชิงลึกเช่นวิปัสสนากรรมฐาน ฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวโน้มสองประการซึ่งเราควรจะต้องมองให้เข้าใจ ว่ามันได้เกิดสภาวะอย่างนี้ขึ้นในสังคมไทยชาวพุทธกลุ่มหนึ่ง พาตัวเองไปอยู่กับเทพในขณะที่ทั้งชีวิตพระพุทธองค์พยายามดึงคน จากเทพกลับมาสู่ธรรมแต่เวลานี้ชาวพุทธกลุ่มนั้นพยายามดึงคนไทยจากธรรมให้กลับมาสยบเทพอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นี่ถือว่าเรากำลังทำสวนทางพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเทพทั้งหลายมีเทวาอานุภาพจริงอินเดียจะไม่ใช่ประเทศที่ยากจน เพราะอะไรเทพทั้งหลายก็ต้องเนรมิตให้คนทุกคนสมปรารถนาไปหมดแล้วใช่ไหม แต่เพราะว่าเทพทั้งหลายไม่ได้มีเทวาอานุภาพจริงหรอกมันมีแต่ความยึดติดถือมั่นของเราเท่านั้นเองที่ไปสร้างเทพขึ้นมา แล้วเราก็คิดว่าเทพจะช่วยเราได้ถ้าเทพช่วยเราได้ เมืองไทยไม่มีรัฐประหาร เมืองไทยไม่เจอวิกฤตเศรษฐกิจ คนไทยไม่ทะเลาะกันหรอกเพราะอะไรเราอธิษฐานวันแล้ววันเล่าขอให้เทพช่วยให้เมืองไทยสงบร่มเย็นเป็นสุข แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันปรากฏตรงกันข้ามทั้งนั้นสิ่งนี้ก็น่าจะบอกเราได้แล้วว่าหันกลับมาพึ่งตัวเองได้แล้ว
ครับ
แล้วอีกกระแสหนึ่งที่เป็นชนชั้นที่มีการศึกษาดีแล้วก็ไปสนใจพุทธศาสนาเชิงลึกและอีกประการหนึ่งชนชั้นที่มีการศึกษาดีที่เรียกว่าชนชั้นกลาง
ครับ
หรือคนรุ่นใหม่ หรือคนชั้นสูงที่ไปสนใจพุทธศาสนาเชิงลึกที่เรียกกันว่าวิปัสสนากรรมฐานนี่เป็นแนวโน้มที่ดีที่ต่อไปทั้งพระสงฆ์เองทั้งญาติโยมทั่วๆไปเองก็ต้องปรับตัวเพราะอะไรถ้าพระไม่ปรับตัวนะพระยังไปล้าหลังอยู่กับเครื่องรางของขลังวันหนึ่งชนชั้นนำเหล่านี้ก็จะทิ้งพระไป แล้วก็ไปสร้างศาสนาใหม่ของตัวเองที่เป็นศาสนาซึ่งเก็บเอาแต่เนื้อหาสาระของพุทธศาสนา
การเป็นศาสนาของฆราวาสพระอาจารย์ว่างั้น
มาใช้ในชีวิตประจำวันและนั่นคือรูปแบบใหม่ของศาสนาของฆราวาสในสังคมไทย
ครับ
ซึ่งแนวคิดนี้ไปสอดคล้องกับทัศนะของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งประกาศว่าฉันไม่มีศาสนา แต่ว่าถ้าฉันจะเลือกนะฉันจะเลือกนับถือพุทธศาสนาเพราะไอน์สไตน์บอกว่าศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาที่ข้ามพ้นในเรื่องของเทวองค์การ ไม่มีลักษณะสั่งลงมาเป็นคำสั่งคำสอนสำเร็จรูปซึ่งทุกคนจะต้องเชื่อโดยไม่มีข้อโต้แย้ง และจะต้องเป็นศาสนาธรรมชาติซึ่งอิงอยู่กับประสบการณ์ตรงของแต่ละบุคคลสำคัญที่สุดศาสนานั้นจะต้องเป็นศาสนาที่อธิบายได้ อย่างมีเหตุมีผล ศาสนาที่ว่านี้หากพอจะมีอยู่บ้างข้าพเจ้าก็เชื่อมั่นว่านั่นได้แก่พุทธศาสนานี่เป็นคำของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
เขาคิชกูฏอยู่ที่เมืองราชคฤห์ซึ่งเกริกไกรไปด้วยความยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาล แต่ปัจจุบันเป็นเพียงเมืองเล็กๆในรัฐพิหาร ซึ่งหลงเหลือก็แต่เพียงซากเท่านั้น ความสำคัญของเขาคิชกูฏคือการมีพระมูลคันธกุฎีหรือกุฏิของพระพุทธเจ้าอยู่บนยอดเขา และผม ก็ได้เดินขึ้นยอดเขาคิชกูฏเพื่อสักการะพระมูลคันธกุฎีแห่งนี้ ผมและพระอาจารย์วชิระเมธีเดินขึ้นเขาคิชกูฏระยะทางเกือบ2 กิโลเมตร ถ้ำซึ่งอยู่ทางด้านขวามือเราเนี่ยคือถ้ำอะไรครับพระอาจารย์
ตรงนี้เป็นถ้ำของพระอัครสาวกเบื้องซ้าย
ครับ
คือพระมหาโมคคัลลานะ เดี๋ยวถัดจากตรงนี้ขึ้นไปนิดหนึ่งนะไม่ถึง15ก้าว ก็จะเป็นถ้ำของพระอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร
ครับ พระอาจารย์ครับแล้วถ้ำที่อยู่ทางด้านหน้านี้แหละครับ
ตรงนี้เนี่ยคือถ้ำสุกรขาตา
ครับ
เป็นถ้ำสำคัญมากเพราะว่าอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถ้ำนี้แล้วบรรลุธรรม แล้วที่สำคัญก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงธรรมให้ท่านฟังนะ ท่านแสดงธรรมให้พราหมณ์คนหนึ่งฟัง แต่ว่าคนที่นั่งฟังอยู่ข้างหน้าเนี่ย แค่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าส่วนพระสารีบุตรถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย
แสดงว่าธรรมะนี่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถที่จะโน้มนำเข้ามาสู่ตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน
เจริญพร คือพระองค์ส่งมาแล้วเครื่องรับใครดี สัญญาณใครชัดกว่ากันคนนั้นก็ได้รับผลไป
ครับ ครับ
พระสารีบุตรก็บรรลุธรรมที่ตรงนี้แล้วก็ ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอัครสาวกทั้งที่เป็นคนหนุ่มมาก
ครับ
นี่สะท้อนเรื่องการใช้คนของพระพุทธเจ้า เวลาใช้คนทรงคำนึงถึงความรู้ความสามารถเป็นเกณฑ์ ไม่ได้ทรงคำนึงถึงเรื่องของอาวุโสหรืออายุนะ ทรงใช้คนที่เก่งจริงๆ